ครับผม รายงานสถานการณ์ฝนตกตี้จังหวัดเจียงฮายครับ เมื่อคืนฝนตกขนาดนักครับผม ผ่อถนนของผมปุ๊ดแล้วครับผม <laughs> น้ำมาแฮงบ่แฮงอีตะหน้าพอลอ ลุกตังหลังปุ้นมาครับ แล้วก็นี่ครับ เยียะหื้อถนนปุ๊ดเลยครับ รถบ่สามารถข้ามนี่ได้แล้วครับผม เดี๋ยวจ๋ำเป๋นต้องไปขุดหนงขุดหน่อประทังชีวิตก่อนนะครับผม เดี๋ยวไปเอาหน่อก่อนเนาะ ตกหลายครับเนาะ อ๋อ มันมาแต่คืนนี่แหละครับ โอ้ เอาละ คือว่าป้อวางต่อไว้แล้วนะครับเนี่ย
แกวางปุ้นนะ
ครับ
มันบ่ต่อ มันน้อย น้ำมันระบายบ่ตันอันนี้
ต่อถ้าจะน้อยแต่ลุงแต่
ต่อน้อยเนี่ยนะ ขนาดนี้แค่เนี่ย
อ๋อ
โอ้ น้ำห้วย
มันต้องเป๋นอุโมงค์จะอั้นก่อนเนาะ
อ๋อ บ่ ถ้าต่อใหญ่ต่อ 120 มันก็ได้ แต่นี่มันต่อตรงนี้
อ๋อ ต่อมันถ้าจะน้อยได้
ต่อมันน้อยอะ
มันถ้าจะปุ๊ดแต่คืนนี่นี่เนาะ เดี๋ยวนะแล้งได้มาลงแหมใหม่อัน <laughs> มาหลายแกนี่ มากำเดียวได้ ตกหนักแต่คืน
น้ำมันข้ามขนาดขึ้นเนี่ยเนาะ
ครับ
ยาวเนาะ
แม่นหมดนี่ครับ เออ นี่ลูกต่ออยู่นี่แหมชุด
ต่อนั่นกะแกมันวางต่อน้อยไปน้อยเลย
ครับ อ๋อ ต้องใส่ต่อใหญ่แหมน้อยได้ เอาละ <laughs> จะเป๋นได้เอามาถมใหม่ครับ เดี๋ยว ถมแหมใหม่เอา ถนนหนตางก็ปุ๊ดหมดแล้วครับผม ต้องประทังชีวิตครับ เดี๋ยวจะเอามะเตดไปตวยครับผม โอ้ มะเตดสุกก็มีครับ เอาละ ตี้แน่ผมต้องไปเอาหน่อก่อนครับ พี่แจ็คห้ามลงมานะ เดี๋ยวน้ำปั๊ดนะ เข้าใจ๋ก่อ หึ อยู่หั้นเด้อ คืนนี้ต้องอยู่ดีๆ นะ ไปเอาหน่อก่อนนะครับ พอดีตั้งละไว้แล้วครับผม โอ้ มันมาแฮงแบะแฮงเนาะ มาแต่คืนนี่ครับ เอาละ ถนนโยดหมด นี่แหละครับ สุดท้ายก็ต้องเปิ่งหน่อนี่ครับผม นี่ เก็บใส่ถุงเลยครับ นี่แหละครับ ตี้จะประทังชีวิตได้ครับผม <laughs> รถเข้าได้แหมตางก็ต้องข้ามเอาครับ ข้ามฝายเอาครับผม แต่ก็มาได้อยู่ แต่รถเข้าบ่ได้แล้ว กี้ก็อุ้มไอ้แจ็คข้ามฝายมาครับ เอาละ โอ้ นี่น้ำท่วมมันนี่มันสาบละ แปลกเนาะ ลองไปโบ๊ะเขาก่อน เผื่อมันดี น้ำท่วมคืนเดียวบ่ได้ครับ ใค่ฮู้สาบละ ใค่ฮู้เป๋นหน่อส้มละ นี่ครับ สิงมือไว้อะ ใจต้องเด็ดอะ ได้แต่อ่านกลเม็ดนี่บ่ลุกอะ อะหยังตี้จะปอประทังได้เฮาก็เอาครับผม มาตรงมาเตดครับ บิดเอาเลยครับผม เอาไปตำครับ ดอก นี่ครับผม ไปสักสองแก่น นี่ ก็มาเตดสุกเอาแหม ดอก นี่บ่ได้ครับ ถนนปุ๊ดเห็นละ เดี๋ยวต้องปาอุ้มผีแจ็คข้ามฝายแหมตี้ครับ นี่ถนนปุ๊ด <laughs> น้ำมันหลากแล้วข้ามบ่ได้ ไปแจ็คเลย